พาลูกมากินด้วย ดูสิเนี่ย ปีนขึ้นมากิน peanut butter ของน้องหนวดนะนี่ นี่คือ peanut butter ของน้องหนวด โอ้โห มีความพยายามอร่อยเชียว นี่ใครสนใจพวกหม่อนต่างๆ พืชผักไปที่ช่องเดโชสุขอินกันนะจ๊ะทุกคน ไปติดต่อถามน้องหนวดได้เลย ช่องเดโชสุขอิน โอ้ย เยอะเยอะ เยอะ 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 อืม น้ำลายหก เห็นแล้วน้ำลายหก <laughs> เดี๋ยวไปจับกินนี่หมดเลย นู่น ปีนกันสนุกสนาน อืม อร่อยสิ อร่อย ฮะ ที่เขากิน เอ่อ หอยทากเขาจะมากินพวก ซากพืช เขาจะมากินพวกซากพืชไง ที่เราตัดแต่งกิ่งมะม่วงมะม่วงใบมงใบไม้มาแล้วมาหมักหมักหมกหมกเขาก็จะมาเก็บกิน นี่ เดี๋ยวจะหมดซะลงไปกินข้างล่างเถอะลงไปกินข้างล่างพาลูกมาด้วยเนี่ยพาลูกมาด้วยดูดูเดี๋ยวเดี๋ยวดู อุ้ย อ่ะลงไปกินข้างล่างลงกินข้างล่างโถแหว่งไปเลย กินข้างล่างอ่ะอ่ะอ่ะพาลูกมาด้วยอ่ะอ่ะลูกเกาะแม่ไปโอเคนะเออตามแม่ไปเดี๋ยวแม่พาไปหากินข้างล่างก่อน อือหือ น่ากินเชียว กินอร่อยด้วย แต่ล้างเมือกออกกว่าจะล้างออกได้นี่ยากมากเลย คุณหน่อยบอกให้ล้างสารส้มด้วย เราก็ล้างเกลือ ล้างน้ำส้มสายชู เนื้อเขากรุบกรุบ หนึบหนึบเหนียวเหนียวเหมือนกินหอยโข่ง ใครที่เคยกินหอยโข่งนะ เออเห็นเอ่อ ที่ฝรั่งเศสเขาทำหอยทากย่างเนยป่ะ ลองเข้าไปดูใน พิมพ์เข้าไปหอยทากย่างเนยของเอสคาโกอะไรเงี้ย นั่นแหละน่ากินน่ากิน พอดีมารดน้ำข้างนอกบ้านมาเจอก็เลยถ่ายซะหน่อย ไปละหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอคนรักการปลูก ก็อัดคลิปไป เราชอบเราก็อัดไป ทำนู่นทำนี่ก็อัด นะจ๊ะ คือรักชอบอะไรก็ทำไปละกัน ดูแลสุขภาพให้ดีๆเด้อ เออ เก็บเอาไป ลวกจิ้มแจ่วซะดีไหมเนี่ย <laughs> แค่นี้นะ